รู้จักคนที่ชื่อโมหาธาไหมที่นั่นก็มีเรื่องของโมหาธาเหมือนกันได้ยินเสียงอะไรมะเสียงเหมือนคนกำลังเคี้ยวอะไรสักอย่างเนอะจนๆไปดูสิข้างหน้ามีอะไรอไรเนอะ อ้น,อนนันชอบขอมาร้ายทางตอนเหนือของเมียนมาบางคนมีความศรัทธาในอู้โมฮาผมฝึกคาถานึงมาช่วยคุ้มครองแม่และก็ทุกคนในครอบครัวเราได้อู้โมฮาลาอาดังกาซา นั่นคือต้นตอของครอบพายทั้งหมดคาทาคือคนบาปเผามารายน้องเขาไปเคารพในอู้โมห้าเลาถูกสวรรค์ลงโทษเฟนเดอนพลาราอดังซาฮาาอะบะังกาาอะบังาาาอะาาักะาแม่ตัดด้าอะลฮัลโหลไลติีมิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์